วันนี้ผมมาร้องเพื่อให้มีการตรวจสอบ ข้อเท็จจริงขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับคุณก้องห้วยไร่ และท่านที่สองก็คือ คุณแอ๊ดคาราบาว
คุณผู้ชมครับล่าสุดสนธิญาสวัสดีนักร้องชื่อดังอีกหนึ่งท่านนะครับโผล่ออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโผล่ไปที่กองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับเพื่อต้องการให้ตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยตรวจสอบศิลปินชื่อดังเลยนะครับ2คนนั่นก็คือก้องห้วยไร่กับแอ๊ดคาราบาว
กรณีของผู้มีชื่อเสียงหรือนักร้องหรือใครก็ตาม ในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมืองนั้น และไม่ตรงกับความเป็นจริง ก็จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือความเสียหายเกิดขึ้น
โดยที่คุณสนธิญาเนี่ยมองนะครับว่าทั้งคู่นั้นออกมาให้ความเห็นทางการเมืองที่บิดเบือนนะครับตั้งข้อสังเกตแบบนี้ว่าบิดเบือนว่าไม่ได้เป็นไปตามข้อเท็จจริงการวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆตามหลักเหตุผลตามหลักสิทธิและเสรีภาพโดยทั่วไปนั้นสามารถทำได้นะครับแต่การออกมาสนธิญาก็มองว่าแอดก็บิดเบือนก้องห้วยไร่ก็บิดเบือนนะครับ
วันนี้ผมไม่ได้มาแจ้งความนะครับแต่ผมมาร้อง เพื่อให้กองบัญชาการสอบสวนกลาง โปรดพิจารณาตามเอกสารที่ผมนำมายื่น
ลักษณะของการเดินทางมาเนี่ยไม่ใช่เป็นการแจ้งความนะครับมันเป็นเทคนิคนะของคุณสนธิญาแกนะครับก็คือไปร้องขอให้กองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยทำการตรวจสอบในเรื่องนี้ส่วนกองบัญชาการสอบสวนกลางจะตรวจสอบหรือไม่นั้นนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
สิ่งที่ผมกลับเรียนถามก็คือว่าอย่างเช่นผมยกตัวอย่างหมามันยังรู้ว่า พวกมึงโกง คุณพูดถึงการเมืองของประเทศไทย หรือพูดถึงการเมืองของประเทศไหนในโลกใบนี้
แกยกตัวอย่างแบบนี้ว่าการที่ก้องห้วยไร่บิดเบือนที่วันก่อนเนี่ยนะครับที่ไปพูดถึงกฎกติกาพูดถึงการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วก็พูดขึ้นมาคำนี้ไงคุณผู้ชมจำได้ไหมครับที่บอกว่าหมามันยังรู้เลยว่าแบบนี้โกงนะครับคุณสนธิญาก็มองว่าการพูดแบบนี้เนี่ยการให้ข้อมูลแบบนี้ออกไปในสื่อโซเชียลมีเดียมันเป็นการพูดจาที่บิดเบือนนะสนธิญาเขามองว่าบิดเบือนรวมไปถึงแอ๊ดคาราบาวด้วยที่มีการไปพูดจาบนเวทีคอนเสิร์ตแล้วเป็นลักษณะของการพาดพิงไปถึงสถาบันเบื้องสูงหรือไม่นะครับก็เลยอยากจะให้กองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยเข้าไปตรวจสอบด้วยแม่เรียกว่าไม่แผ่วเลยนะครับสำหรับคุณสนธิญาออกมาร้องเรียนกราบเรียนในประเด็นดังกล่าวครับ มาแล้วครับ EasyYukhon Coming Home นะครับเป็นบ้านของผมบ้านของยุคนแล้วก็ทีมงานเองนะครับที่เราจัดสรรขึ้นมาจากพื้นที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับมีบ้าน2แบบเป็นหลังใหญ่เลยนะครับรายละเอียดคุณผู้ชมสอบถามจากน้องๆทีมงานได้เลยนะครับอยู่จุดศูนย์กลางกลางทุ่งนาของอำเภอปัวจังหวัดน่านเผื่อใครเนี่ยมีแผนจะเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดน่านจะไปบ่อเกลือจะไปสปันจะไปเชียงกลางจะไปทุ่งช้างแล้วก็อีกหลายๆแห่งที่พักของเรา EasyYukhon Coming Home อยู่ศูนย์กลางเลยนะครับมี2แบบนะครับมี2แบบ2สไตล์ให้คุณผู้ชมได้เลือกสรรนะครับพื้นที่กว้างขวางอยู่กลางทุ่งนาบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนปลายฝนต้นหนาวหรือว่าฤดูหนาวเนี่ยสุดยอดไม่แพ้ใครนะครับย้ำว่าเราอยู่ศูนย์กลางของอำเภอปัวเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปตลาดไปเที่ยววัดการไปจับจ่ายใช้สอยไปดูวิถีชีวิตไปท่องเที่ยวธรรมชาติเนี่ยนะครับจะเดินทางสะดวกที่สุดละจะเดินทางสบายที่สุดละก่อนที่ท่านจะไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆมี2แบบนะครับ2สไตล์พักได้กี่คนอยู่ได้ ขนาดไหนอะไรยังไงเนี่ยคุณผู้ชมสอบถามมากับทีมงานได้เลยนะครับเพราะว่าน้องๆก็เป็นคนดูแลอยู่นะ ทั้งหมดเนี่ยออกแบบมาภายใต้ความรู้สึกนึกคิดของผมเองนะผมเนี่ยเป็นคนชอบอยู่กับอะไรแบบนี้ชอบบ้านสไตล์ทรงไทยๆหน่อยนะครับพื้นที่กว้างขวางอยู่กับใบไม้ใบหญ้าอยู่กับทุ่งนาอยู่กับสายน้ำนะครับโล่งโปร่งที่จอดรถเพียบนะครับรับประกันคุณผู้ชมจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหนี่ทำรีสอร์ทเหรอนี่เป็นโฮมสเตย์เหรอทำไมให้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยนะครับสะดวกสบายกว้างขวางเหลือกินเหลือใช้เนี่ยขนาดนี้ก็อย่างที่ผมบอกกันแหละครับผมทำตอบสนองความรู้สึกของผมผมก็เลยใช้ชื่อว่า EasyYukhon Coming Home หากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือติดต่อไปตามเบอร์โทรศัพท์นะครับที่น้องๆเขาขึ้นเอาไว้ให้หรือจะทักเข้ามาถามในกล่องข้อความหรือว่า inbox ก็ได้นะครับเรื่องของจำนวนคนเรื่องของที่พักนะครับพูดคุยกับน้องๆเขาได้เลยเพราะว่าในแต่ละช่วงเนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปอาหารช่วงอาหารเช้าถามน้องๆเขาได้เลยนะครับมันมีให้บริการ เอาแบบว่าพูดคุยกันได้นะอยู่กันแบบง่ายๆตามสไตล์นิสัยของยุคนนะครับผมก็เลยตั้งชื่อว่า EasyYukhon Coming Home ที่พักจะเป็นสไตล์พักพวกเพื่อนฝูงจะไปคนเดียวยังได้เลยนะครับพักพวกเพื่อนฝูงครอบครัวออกแบบมาให้ทั้งหมดเอาแบบที่คุณชอบเอาแบบที่คุณสบายใจเอาแบบที่ยุคนชอบเวลาผมมีโอกาสกลับบ้านไปทีไรเนี่ยนะครับผมก็ไปนอนตรงนี้แหละนะผมก็ไปพักผ่อนตรงนี้เป็นหลักหรือไม่ก็ไปนอนที่บ้านนะครับแต่ตรงนี้เนี่ย ก็ไว้พบปะก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้สัมผัสฟีลลิ่งแบบผมแบบคนปัวแบบจังหวัดน่านจริงๆและถ้าอยากจะ รับประทานอาหารท้องถิ่นที่เรามีของชุมชนเข้มแข็งมากมายไม่ว่าจะเป็นแหนมไส้อั่วและอะไรต่อมีอะไรมากมายนี่นะฮะคุณผู้ชมก็สามารถถามน้องๆเขาได้เลยนะครับแล้วก็ติดขัดตรงไหนอะไรยังไงเรามีทีมงานอยู่ในพื้นที่เนี่ยหลายคนเลยนะครับที่จะคอยอำนวยความสะดวกคอยช่วยเหลือคอยประสานงานคอยติดต่อสอบถามไปเที่ยวบ้านยุคนกัน EasyYukhon Coming Home ครับ